ซ่อมฟรีไง
สวัสดีครับผม
ซ่อมฟรีไง
ยังอุตส่าห์ซ่อมให้อีกนะ
เออซ่อมฟรี
คืออะไรยี่ห้ออะไรนะอาจารย์ใหม่
วีโก้
ไม่ใช่เมื่อกี้
วีโก้
วิโก้
มันคืออะไรนะ
โทรศัพท์
มาเดี๋ยวแกะให้ดู
วีโกหรืออะไร
วีโก้
วีโก้มันรถไม่ใช่เหรอ
โทรศัพท์
วันนี้จะไปไหนรายงานตัวด้วยคุณเตี้ย
วันเด็กไง
วันนี้วันเด็กจะไปอ้อมน้อย
ชวนฮา ออมน้อยที่เดียว
แล้วก็ไปที่ศาลายา
แล้วก็
ไปที่ กิ่งแก้ว
แล้วก็
ไปที่อะไร
เก็บตังค์ก่อน
อะไรนะ
ไปไหนนะ จำไม่ได้อีก
จำไม่ได้
ไม่ไปที่ไหนนะ
นนทบุรี
<laughs> อะไรวะต้องมากระซิบกันทำไมวะ
คนจำไม่ได้
แต่พวกเราก็ ไม่มีโอกาสที่จะแบบเหมือนพาลูกไปเที่ยวเนาะเราก็มีความรู้สึกแบบน้อยใจตัวเองกันนะบางทีนะแบบเพราะอะไรปะเราต้องทำมาหากิน
น้อยใจทำไม
ไม่ใช่เรา
เมียมีให้พาไปเลย
ปิดก่อนดีกว่าปิดก่อนดีกว่า
ปิดก่อนไฟมันกระพริบ
น้อยใจไฟจะหมดแล้ว
เมียอยู่บ้านก็ให้พาไปดิ
เมียไม่พาเมียทำงาน
เมียทำงานเมียทำงานก็
ใช่
ให้ลูกอยู่บ้านอย่างเดียวแล้วพอ
แล้วโทรศัพท์นี้ยังไงเอามาแล้วใช่ไหม
เอามาแล้วครับ ไม่ใช่ไปไถ่มานะนี่เอาไปซ่อมตัวนี้
อันนี้พูดเองนะอันนี้ยังไม่ได้พูดเลยนะว่าไป
เขาเรียกเครื่อง
เปิดเครื่องก่อนเดี๋ยวเปิดเครื่องก่อนเปิดเครื่องก่อน
คนบอกว่า
อ่ะโบยังไง
เฮ้ยใช้ได้ใช้ได้
หาว่าเรา
แต่มีรหัสด้วย
เฮ้ยวันนั้นที่มาถ่ายคลิปอ่ะที่ถามไม่ตอบอ่ะ ไปนอนเฉยเลย วันนี้มาเล่นเฉยเลย
ใคร
เนี่ย โบ
มันเพิ่งตื่น
<laughs> เห็นไหม
มันเพิ่งตื่น
โบ้นี่คนหรือเปล่า
นี่ไงโบโบเอ้ยไม่ใช่
มันเพิ่งตื่น
มันตื่นนะแต่วันนั้นไปเล่นน้ำมาใช่ไหมเลยไปนอน
ได้
ตอนนี้เรามาอยู่บ้านอาจารย์ใหม่เนาะเพราะว่าทุกครั้งเราก็จะมาบ้านอาจารย์ใหม่อาจารย์ไก่เนาะ
เตรียมตัวได้แล้ว
ขยับรถหน่อย
ให้มันเดินสะดวก
โบ อันนี้ลุงแนนนะแต่งตัว
สูงที่เป่งเลยวะ เบาะโคตรสูง
ไอ้ไหน
เนี่ย
อ๋อก็ดีแล้วเพราะว่ามัน ไม่ต้อง ปาดแล้วคันนู้นเมื่อไหร่จะขายเนี่ยไหนเนยอะไรเนี่ย
เมื่อกี้ขี่ไปซื้อกับข้าวเลย
ต้องขายดิขี่ทำไม ถ้าขายแล้วบอกนะ
ขี่ไปซื้อกับข้าวอยู่เลย
คอโชก ก็ เฮ้ยโชกอะไรเนี่ยยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้
โช้คเดิม
อ๋อโชคเดิม
ป้าขึ้นคนหลัง
ไปขึ้นนี่ขึ้นไปนั่งก่อนก็ได้
ไป
อาจารย์ไก่เสร็จแล้ว
เปิดประตูให้แล้วเสร็จแล้ว
ไปเดี๋ยวเราจะได้เดินทางกันต่อ
มา ไอ้โบก
ได้เดินทางกันต่อเนาะนี่จานไก่ จานไก่เสื้ออะไร
อยู่ในกระเป๋า
เสื้อครบเปล่าอย่างนี้
ครบ
ไอตัวนี้มีเปล่า
เสื้อแค่แขนยาวด้วยนะ
นี่
แขนสั้นแขนยาวสีม่วงป่ะเอาสีม่วงด้วยนะ
สีม่วงเหรอ
ไม่ สีม่วง
อยู่ในกระเป๋าหมดอ่ะ
ไปเดี๋ยวเราจะได้เดินทางกันต่อเนาะไปที่เทศบาลอ้อมน้อยก่อนแถวแถวบ้านผมนั่นแหละที่อยู่อ้อมน้อยนั่นแหละ ตอนนี้เราทำการแสดงตลกแล้วนะครับแต่ว่า พอดีเรามาเดินหากดตังค์เนาะ ตอนนี้เราอยู่ที่สถานีตำรวจ พุทธมณฑลนะครับ หรือว่าศาลายา อาจารย์ไก่ <laughs> อาจารย์ไก่คิดว่าในมหาลัยจะมีให้เรากดป่ะ น่ะตรงนั้นน่ะ
แล้วมหาลัยมี
มีนะ
ช่วย
เฮ้ยเราข้ามวิ่งข้ามถนนดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวไปข้ามตรงนู้นให้รถติดไฟแดงก่อน แล้วสอนอไม่มีหรอ
นั่นดิ
คิดว่ามีไหมเคยรู้ไหมเคย เดี๋ยวรอดูว่า พอดีเขาให้ไปกดตังค์ เขาไม่มีเงินสด ถ้าไม่มีข้ามไปมหาลัยเลยนะตรงเนี้ย
มหาลัยมี
เนี่ยตรงที่ร้านอาหารเนี่ย แต่ว่าเรารอข้ามถนนก่อนฮะ
ไม่โดนเหรอ ไม่โดนเหรอ
ไม่โดนแหละ ระวังรถ ป้าได้เนี่ย รถเขาติดไฟแดงพอดี ระวังรถทางนี้นะมอไซค์ ต้องระวังมอไซค์ด้วยนะ โอ้ย มีป่ะวะ
ไม่โดนมี
มีแต่ว่ามันอยู่จุดไหนอะเนาะ
ไหนอะ
เราต้องหาเอา ตอนนี้มาเดินก็อาจารย์ไก่นะ
ส่วนใหญ่อยู่ตรงหมาดนะหมาดเนี่ย นี่หมาดอ่ะ
คนนี้แหละที่ว่าผมบอกว่าเขาเป็นคนที่มาเร็วกว่าเรา ตอนนี้รถติดไฟเหลืองอยู่
ไอ้แดง
ไฟแดงเห็นไหม
นี่ถามบิดเนี่ย
ขนาดเขา นั่นเขายังเล่นมุกได้เลย ธนาคารกรุงเทพเหรอ
ธนาคารอะไรก็ได้
กรุงเทพปะ
อ้าว ต่างธนาคารไม่ได้เหรอ
ไม่เอาให้ตรงเขาเพราะไม่ใช่บัตรเราเขามีตู้ ATM ป่ะครับแถวเนี้ย
ตู้ ATM ก็มีที่ตลาดเลยครับ
โอ้ตลาดเลยเนาะ
แค่นี้เนี่ย
กรุงเทพธนาคารกรุงเทพ
หน้ามอ เอ้ยกรุงเทพต้องปั๊มปตทก็มีแล้วก็
อ๋อไปนู่นเลย
หน้ามอ ในมอมีเหรอ
เออ
เราไม่ได้เอารถมาไม่ใช่แล้วหรอก
มีในไอ สิ่งแวดล้อม MLC MLC ข้างในครับ
ได้ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปนู่นทีเดียวเลยเนาะ เขาต้องเอารถออกไปเลยไง นึกว่ามีเราเดินข้ามมาก็นึกว่ามีแถวๆนี้กดไว้ก่อนอะไรเงี้ย
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
หน้า
ครับผม
แล้วรถออกไหม
ฮะ
เราต้องเอาบัตรไปคืนเขาไหมเนี่ย
เอาคืนดิ
เอา
มึงจะเอาบัตรไปด้วยเหรอ
เราเอารถออก
ทุกคนเห็นไหมเครื่องบิน แถวนี้ใกล้สุวรรณภูมินะ
กูว่าอย่างนี้ยังดีก็บอกโอ้โหที่ผาไม่เป็นนันนอนเลยแม่งสร้างเสร็จใหม่ๆแล้วแม่งริมต่ำมาเหี้ยมองเห็นคนนั่งเลย
รถติด ตอนนี้เราเดินทางอยู่บนรถกัน
มันวิ่งมาในเครื่องบินโดยสารมันใหญ่แต่แม่งยังไม่เชิดหัวขึ้นเท่าไหร่
หลังจา กเสร็จ แสดงเสร็จที่ศาลายาแล้ว แล้วเราก็จะไปกิ่งแก้วกันต่อ ทีมงานก็นั่งหลับนั่งเหลับในรถ เดี๋ยวค่อยดูว่าจะไปถึงตรงไหน มันติดแค่ตรง นี้แหละที่ว่าทำถนนน่ะ
ก็ติดตรงเนี้ย ก็ติดตรงเนี้ยแหละ
ติดกับรถใหญ่เลยล่ะ
ใช่
เออมันก็ติดแค่ตรงเนี้ย
มันก็ให้เลี้ยวซ้ายผ่านตลอดอยู่แล้ว
ไปติดตรงไหน
เลี้ยวซ้ายผ่านตลอดหรือว่าผ่านตลาด เอ้ย โอ้โห ตกใจหมดเดี๋ยวโรงเรียนอะไรศรีอรุณอะไรเนี่ย
นี่
แล้วก็มีเรียนเนี่ย
โรงเรียนเอกชนเหรอ
เขาจะลง
ศรีอรุณเข้าไปในซอยอันนี้ตรงไปบางพีบางบ่ออะไรนู่นเด้อแต่เราจะเลี้ยว ตรงนี้จะไปบางนาเส้นบางนาตราดนะครับ ไอ้ทางดงทางด่วนนี่อยู่บนหัวเนี่ยเมื่อก่อนไม่มีนะสมัยก่อน <laughs>
นี่มันไม่ใช่ทางด่วนนี่สะพาน
สะพานข้ามสมัยแต่ก่อนไม่มีนะงั้นนะแบบ มีแล้วก็ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวากันไปนี่แหละ
มีร้านเนี่ยร้านใหญ่ๆร้านลูกน้ำ
อืม ตืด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 ดูดิ ถนนไอ้สะพานข้ามนี้มันทำยาวมากเลยนะ ข้ามมาถึงนี่เลย เดี๋ยวค่อยไปดูหาก๋วยเตี๋ยวกินดีกว่า แต่ว่าเดี๋ยวข้ามไปกิ่งแก้วนู้นก่อน รู้แล้วแหละกิ่งแก้ว37จุดหมายปลายทาง แต่ว่าเดี๋ยวรอพวกนี้เขาทีมงานนั่งหลับกันข้างหลังเป็นทีมงานที่นั่งหลับ จันไม่ ทำอะไรอ่ะ
อ๋อ
กำลังดูแผนที่ กำลังดูเส้นทางหรือว่าแผนที่ทำไมไม่เคยเล่นเหรอหรือว่าไงหรือเพิ่งรู้
ความทรงจำอยู่
จันไม่ไม่เคยเห็นใช่ปะ
อืม
อะไร เขารู้มาตั้งนมนานแล้ว คล้ายๆว่าปีวันนี้วันที่เท่านี้ปีที่แล้วอยู่ไหนอะไรเงี้ยปีก่อนอยู่ไหน2 ปี 3 ปีก่อนเงี้ย อะไรบางทีจำไม่ได้แล้วใช่ไหมจำไหน
ได้
เราก็เลยเปิดย้อนดูว่าอ๋อ วันนี้เราปีที่แล้วเราทำอะไรแต่ว่ามันอยู่ที่อาจารย์ใหม่โพสต์หรือเปล่านะมันก็อยู่ขึ้นอยู่ที่เราโพสต์หรือไม่โพสต์ โอเค เดี๋ยวค่อย ตอนนี้เรามาหาข้าวกินได้ร้านข้าวแล้ว เราก็มานั่งกันอยู่ ริมทางถนนกิ่งแก้วนะ
เดินกลับ
เป็นร้านกับข้าวเป็นร้านอาหารตามสั่ง
เพื่อ ทีแอม
ตอนนี้เดินมา3 คนเพราะว่า อีก2 คนเขาเดินมาไม่ไหวหรอกไกล
ใช่
เราก็เดินเล่นกัน
เดินไม่ไหวด้วยแล้วก็การเงินก็ไม่ไหว
ไม่เป็นไรแล้วเขาก็คืนเราอยู่ดี
ที่เราเดินนี่กิโลนึงได้ปะ
ไม่ถึงนะ
ไม่ถึง800 เมตร
มีน้ำอะไรบ้างครับ อ๋อน้ำนี้เหรอน้ำอ๋อไป
นะ
เอาน้ำอะไรอ่ะ
เปล่า
ฝากหน่อยแล้วกันนะ น้ำเปล่ามา
สั่งต้องสั่งเหรอ
3 ขวดไม่นี่ไงในมินิมาร์ทนี่ไง
อ๋อ
เอานี่เอา อันนี้3 ขวดไปเลยไม่เป็นไร
อะไร ขวดเท่าไหร่7บาทมั้ง
จริงเราก็มีเหรียญ 10เอ้ยเอามาอาจารย์ไก่ นี่3 ขวดขวดละ10 บาทโทษ
ไม่ใช่7 บาทนะ
เฮ้ยโทษหยิบหน่อยหยิบหน่อย
10 บาทตีเป็น10 บาท
ตีไป10 บาท
ก็นี่ไงขวดละ10 บาทไงรีบหยิบหน่อย
นะ
นี่มาเอาตังค์มา20อยู่นี่ข้างล่าง
เราให้เหรียญเนี่ย
นี่ข้างล่าง
ไหน
เดี๋ยวมาเก็บที่10 บาท
มันหล่น ไม่ต้องเก็บหรอกเอาของเรานี่แหละ ไก่ย่างเขาเพิ่งเสียบ เพิ่งจะทำกินรอบเย็น พอร้านนั้นเนาะ โอ้ยเห็นอะไรก็หิวไปหมด ตั้งแต่เช้าแล้ว เดี๋ยวรอดูเราจะได้กินข้าว ตอนนี้เราว่างๆเว้นว่างจากการรอคอยนะ อาจารย์เตี้ย
ประชุม
อาจารย์แน้นนะแล้วก็อาจารย์ใหม่ อาจารย์ไก่อาจารย์ต้นอาจารย์ช้างครบเซตเลย เป็นไงอาจารย์เตี้ย
เรียกอาจารย์เตี้ย
เอาเคยให้หวยผมไง อาจารย์เตี้ยว่า เป็นลูกศิษย์อาจารย์แมนปะเนี่ยคนเนี้ย <laughs> คุ้นๆนะ
โอ้ย
สายดาวเสียงดียังสาย
สาย
dark ก็สาย dark
สาย dark
<laughs> เดี๋ยวเราจะให้อาจารย์ไก่ มาเดินเบสนะ เพราะว่าตอนนี้อาจารย์ใหม่ฝึกกีตาร์เสร็จแล้วพอเขาเล่นวันที่ระยองเขาก็เล่นได้ อาจารย์ไก่ไปนอนตากแดดทำไมน่ะ
ผิวขาวก็อยากผิวคล้ำนิดนึงก็อยากนอนตากแดด
เทนเนี่ยเอาเก้าอี้มาหลบร่มดิ
นี่ นี่นั่งฟรีแต่
จานเตี้ยทำไม ขาไม่ถึงพื้นน่ะ
ขาสั้น
เอาแล้วขายาวอ่ะ
เปียก
มันหน้าหนาว <laughs> จะหน้าฝนจะได้เปียกหน้าหนาวห่าอะไรร้อนชิบหายเลย <sighs> อันนี้ก็ทำอะไรเนี่ยอาจารย์ใหม่
ช่วงนี้หน้าฝน
ทำอะไร
นั่งเล่น Facebook อยู่ครับดู
เดี๋ยวปากช่องฝนตกเมื่อ
อะไรสนุกสนุก
วันก่อน อยู่ดีๆเลย
ไม่มีโทรทัศน์ดูก็ดู Facebook
ไอเลยกลางดง
ไอ้ต้นไปเล่นที่ไหนมา
ฮะ
ภาชีอ่ะ
อำเภอภาชี จังหวัดอยุธยา
ภาชีลพบุรี
อิ่มเลยนะไปที่เดียวนะก็อิ่มแล้ว อิ่มอ่ะถ้าไปก็แก๊งเนี่ย
แมงกะพรุน
แก๊งยิ้มสยาม
ยอด
เดี๋ยวเราจะไปทำการแสดงกันที่งานวันเด็กจ้ะโอ้เครื่องบินนี่มันขึ้นตลอดเลยนะเดี๋ยวดูทุกคน
ใกล้สุวรรณภูมิเลย
เนี่ยดูดิ มัน
นี่ผมเอามาให้นะ
คือเอ๊ะเมื่อกี้ยังไม่ถึง5 นาทีมาลำนึงมาลำนึงละ
ไม่ได้ใช้
ถือว่าเยอะนะเตี้ยนะ ไปละ ก็มันไปทั่วโลกใช่ไหมสุวรรณภูมิใช่ป่ะ มันก็เลยเยอะใช่ไหม
181 ประเทศ
โลกแต่ว่าถ้าเป็นดอนเมืองบินภายในประเทศ
ต่างประเทศก็มีแต่ว่าปะปายแบบประเทศที่อยู่ใกล้ๆเราอะ
น้อยน้อยน้อยมาก น้อยพวกเวียดนาม
ลาวเวียดนาม
พม่าแค่นั้นแหละเอเชีย
พม่า อาเซียน
อาเซียน
เขมรกัมพูชา
เดี๋ยวว่าอาเซียนเลยเราก็เซียน บัตรคูปองนะเอาไว้กินตอนที่อำเภอ
ไม่ใช่อันนี้อะไรจะเดินไปหาลูกศิษย์จานแมนเหรอ
ทำไม ไกลจัง
อันนี้เป็นบัตรคูปองไงที่อำเภอภาชีต้องไปกินที่นู่น
เอาคือ ละ
<laughs> กินที่นี่ไม่ได้
กินดีไม่ได้กินที่นี่โดนเขาตบกับบ้านเลย
<laughs>
เอาไว้เล่นงานตรงนี้ดิ
ไอ้ต้นร้องเพลงอันนี้หน่อยดิ เพลงไงวอนวัยรุ่นน่ะ
โดน
เออ
ไม่ได้ลิขสิทธิ์ไม่ได้
ลิขสิทธิ์ ไม่ได้
เฮ้ยเขาประกาศแล้วพี่คงเขาบอกไม่มี
เขาประกาศแล้วไม่ มีลิขสิทธิ์
ใครนะ
พี่คงอ่ะเอา
ของใครอ๋อคงอ๋อ
เขาประกาศเองเลย
คงเราคงคุยเขาประกาศเองเลยบอกเอาไปร้องเลยเต็มที่
ตา มายาตา
เฮ้ย อยู่ใกล้อาจารย์ไก่เนี่ย
ไม่ร้อนไม่อะไรกับเขามั่งเลยเหรอ
ร้อนแต่ไม่อยากพูดไง
ร้อนไหมครับ
ใช่ไหมทุกคนก็นั่งรอ
ร้อนเสียบ้า เฮ้ย
คนละมุก
คนละมุก <laughs> ดีนะกูกระซิบไว้ก่อนว่าอะไรนะ
บ้า
ไอ้ไม่ไอ้นี่วันนี้ไม่ได้เล่นไอ้นี่เล่นไอ้ซาวซาวอ่ะซาวบ้าอะไรอ่ะเพราะเด็กมันเยอะไง
เออ
ตาหมอเศร้าแม่
เออตอนแรกว่าถ้าไม่บอกก็ต้องซาวพ่อซาวแม่มึงแต่ว่า
บ้า
ซาวบ้าอะไรอ่ะ เพราะไอ้
นายกกับเมียลูกแก้วกับเมียขวัญความเป็น
นายอำเภอ
คน
กับเมีย
เมียนาย
แต่นายกแกเป็นพิธีกรอยู่ข้างบน
เป็นยังไงครับ
เขาคือ
ลูกแก้วอะไรนะถ้วยเต๋าเหรอ
ลูกแก้วเมียขวัญ
จริงๆก็ถ้วยเต๋านะ
ลูกแก้วกับถ้วยเต่าภาษาตลก
มันดูไม่ดีเขาบอกดูไม่ดี ถ้วยเต๋าก็คือมันเกินไป
ต้อง ไอ้ พี่ป๋องเขาเป็นเพื่อนกับพี่
ไม่เอาไปพาดพิงคนอื่นไหมเดี๋ยวโดนฟ้อง
<laughs>
ไอ้เด็กเยอะๆไอ้นี่ไงไม่ได้แล้วหายไป หาย
ตอนนี้ก็เป็นการพูดคุยกันนะ
ของอาไม่เรียน
อยู่ร้านอเมซอนปตท.กิ่งแก้ว
แค่ดำตัวควาย
จังหวัดสมุทรปราการนะครับผม
จริงๆตัดร้องมิ้วเลยเสื้อดำกับท้องไฟ